สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่าวันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาดูต้นไม้กันที่ตลาดต้นไม้จตุจักร สำหรับตลาดต้นไม้ที่ตลาดจตุจักรนะครับเขาก็อยู่ใกล้ๆกับ ถนนกำแพงเพชรนะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ กับเขาเรียกว่าตึกแดงนะ การเดินทางนะครับก็มีรถเมล์หลายสายนะ ครับมี MRT ถ้าเกิดมา MRT ก็ มาลงที่ สถานีกำแพงเพชร ก็ตรงทางออกที่เขาบอกว่า ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับก็สามารถจะเข้ามาดูต้นไม้ได้นะครับ เข้ามาแล้วก็นี่มาเจอเนี่ยครับมีนะต้นไม้ราคาไม่แพงนะอันนี้ก็เป็นผักสวนครัวนะ ผักชีลาวนะครับก็มีนะ20 บาท มีต้นไม้มากมายนะครับต้นไม้ประดับ ต้นไม้เป็นเรียกว่าพืชผักต้นขนาดใหญ่ๆแล้วก็ต้นขนาดเล็กๆ อันนี้ก็เป็นพวกแคคตัสอะไรก็มี ส่วนใหญ่ผู้ค้านะครับผู้ค้าก็จะเป็นเกษตรกรถ้าเป็นส่วนใหญ่นะเขาก็จะนำ พวกต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ย นำมาจำหน่ายนะครับ เป็นร้านที่ไม่ได้อยู่ประจำนะเขาจะเริ่มตั้งแต่ ช่วงวันอังคารนะครับช่วงวันอังคาร เที่ยงบ่ายๆเนี่ยก็เริ่ม นะครับมีจำหน่าย ก็เป็นวันแรกของเขานะจนไปถึงวันพฤหัสนะครับ บางคนก็มาดูนะมาดูต้นไม้สวยๆที่มาลงใหม่ๆนะครับในช่วงวันอังคาร ก็ช่วงเที่ยงๆเนี่ยเขาก็จะมาดู พ่อค้าเนี่ยเขาจะเริ่มมากันเป็นวันแรกนะก็มาจากทั่วสารทิศนะครับมาจากต่างจังหวัดมาจากไกลๆบ้างเนี่ยก็มาดู นะ มาดูต้นไม้มาจับจองต้นไม้ นะครับที่ร้านที่ตัวเองอาจจะนัดไว้หรือ ไปดูกันตลอดนะครับเผื่อจะได้ต้นไม้ที่ถูกใจหรือเป็นต้นไม้ที่หายาก
มึงพากูอย่างนี้ตลอดเลยนี่
นี่ก็เป็นนะครับแคคตัส เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะเขามีหลายอย่างนะครับต้นไม้หลายอย่างนะอันนี้ก็เป็นพวกส้ม สำหรับท่านที่นำรถมานะครับก็ไปจอดตรงนี้ได้นะตรงมิกจตุจักรนะครับ ก็สามารถจะไปจอดรถได้ หรือไปจอดตรง เจเจก็นะครับ ผมก็เห็นมีรถเข้าไปจอดอยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็น ต้นกุหลาบ อุปกรณ์ก็มีนะครับพวกกระถางพวกอะไรเนี่ยแต่ว่าบางครั้งอาจจะ ชิ้นใหญ่ๆมากๆเนี่ย นะครับก็คงจะอาจจะ ไม่ค่อยเห็น นะครับส่วนใหญ่ก็ต้องเอากลับนะครับพวกนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ขายไว้ทุกวันนะครับ เขามาเฉพาะช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นตลาดนัดต้นไม้ ก็มีนะครับพวกแขวนนะ แขวนไม้ประดับ นี่ก็เรียกว่าต้นกล้วยไม้
คุณลุงมีตลอดใช่ไหม
ก็นำให้เพื่อนได้ชมนะครับเป็นตัวอย่างนะเพราะว่า ตลาดต้นไม้สวนจตุจักรเนี่ยเขาเยอะมากนะครับแล้วก็มีต้นไม้สายพันธุ์หลากหลายนะ แบบหายากๆนี่ก็มีนะครับ เนื่องจากมาจาก ผู้ค้านะครับที่เป็นเกษตรกรถ้าเป็นส่วนใหญ่เขาก็นำมาจำหน่ายนะครับทำให้อาจจะมีต้นไม้บาง ชนิดเนี่ยเป็นต้นไม้ที่หายากแล้วก็ มี คนที่ชอบปลูกต้นไม้เนี่ยก็เก็บไปสะสม นี่ก็เป็นพวกตุ๊กตานะครับ จริงๆแล้ว เราก็ไปตกแต่งบ้านนะโดยที่อาจจะไม่ใช่ ต้นไม้อย่างเดียวนะครับเอาไปแขวนไว้ตามหน้าต่าง นะครับไปวางไว้ในห้องน้ำนะ ก็ดูน่ารักเก๋ไก๋ใช้ลายไปอีกแบบหนึ่ง นะครับก็จะเห็นนะเขาก็มาง่ายๆนะครับใส่รถมาแล้วก็ปูผ้าอย่างเงี้ยนะครับวาง การพูดคุยนะครับต่อรองก็ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับถ้าเกิดว่าพอขายกันได้ อาจจะซื้อจำนวนเยอะนะครับก็ต่อรองราคากันได้นะพ่อค้าเขาก็ ไม่อยากจะเอากลับเยอะอยู่แล้วนะบางทีใส่รถไปแล้วก็ใส่รถกลับนะครับจริงๆขายหมดได้ยิ่งดี แล้วก็จะ พยายามไม่ให้มันราคาสูงนะครับพยายามให้มันราคาพูดง่ายว่า ถูกก็เรียกว่าเต็มที่ สำหรับตลาดนัดนะครับจตุจักร ก็มีหลายจุดนะครับเป็นโซนๆเลยนะครับบางทีก็โซน ริมทาง อันนี้ก็เป็นโซนแบบมีหลังคาคลุม นี่ก็ทรายใบสัก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับก็วาง กับพื้นนะครับอย่างนี้เลยนะ แล้วก็วางแบบนี้แหละครับดูกันง่ายๆเลย ก็พ่อค้านำมาวางนะครับลักษณะแบบนี้นะมาวางแล้วก็ขนกลับแบบนี้จะทำให้ ต้นไม้ที่นำมาเนี่ยราคาจะไม่สูง นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะ นำออกจำหน่ายให้มากที่สุดเนี่ย เพื่อจะได้เดินทางกลับโดยการที่ ไม่หนักรถมากนะครับ ไม้ดอกไม้ผลพืชผักสวนครัวมีทุกอย่าง นะครับ นี่ก็มากาเล็ต ดอกสวยนะฮะ นี่ก็มีราคาบอกนะครับ ยางอินเดีย 100 บาท สำหรับท่านที่ชอบต้นไม้นะ โอ้โห นี่ถูกใจมากเลยนะครับ ตลาดต้นไม้จตุจักรนะ ถูกใจมากๆเลย ผมรับรองเลย ราคาก็ ถูกมากๆด้วย แล้วก็มีเยอะ เดินดูนะครับ ท่านที่ชอบต้นไม้เดินดูก็มีความสุขแล้ว มีไม้ดอกนะ ดอกสวยๆ ต้นกล้วยไม้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ไทรใบสัก แคระนะ นี่50 บาทนะ พุทธสุประโชค ดอกสีขาว ผมเห็นก็มี ดอกไม้แบบเป็น พลาสติกนะ ก็มีนะฮะ มี อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่ง ตะบองเพชรแบบนี้นะผม เห็นตามวัดเยอะเลย ก็นะครับเป็นที่ใส่ต้นไม้บ้างอุปกรณ์ประดับนะครับจะไม่ใหญ่มากนะเพราะว่าเขาต้อง ขนไปขนมาครับ ก็จะ ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตดูนะจะเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับพวกกระถาง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ พวกตุ๊กตา นะครับมีหมดนะ มีบอกไว้นะเป็นชื่ออะไรบ้างนะครับราคาบอกนะ เข็มอินเดีย80 บาท ผมเดินนี่ไม่หมดนะผมเดินนี่ผมว่าสัก ให้ดูนี่ 10-20% เองนะ ของที่เขามีอยู่นะครับ โหผมเดิน กว้างจริงๆนะครับตลาด ต้นไม้จตุจักรเนี่ยเขาวางรอบๆเลย คือผมเดินไม่สุดหรอกผมต้องเดินกลับมา ก็ยังรู้สึกว่ามันมีต้นไม้หลากหลายมากเลย นะกล้วยไม้แฟนซี400 บาท นี่กล้วยไม้นะครับก็50 บาท ก็มีราคาบอกนะมีถูกมีแพง บางทีหายากนะครับ พวกแคคตัสนี่ก็ผมเห็นก็มีตั้งแต่ที่เห็นเลยนะ20 บาทยังเห็นเลยนะ20 บาท แล้วก็มี100 200จนแพงๆขึ้นไปเลย ก็มีเยอะๆนะครับก็น่าจะถูกใจ ท่านที่รับชม VNP มีเรื่องเล่านะครับ ต้องมีหลายๆต้นนะที่ถูกใจแล้วก็ชื่นชอบ ก็เป็นกลุ่มพวกว่านพวกอะไรก็มีนะมีถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรนะว่านหางจระเข้ ก็มีบอกนะครับบางทีชื่ออะไรนะมีราคาบอกไว้ นี่ก็แบบต้นใหญ่นะก็มีพวกมะม่วงนะครับมะม่วงก็มีนะ มะม่วงผลไม้เนี่ยเขามีหมดแหละ ถ้าเราเดินไปเรื่อยนะครับเดินไปเรื่อยก็จะเจอนะก็จะเจอ ต้นไม้ที่เราอาจจะถูกใจนะครับเพราะว่าบริเวณเขากว้างมากๆเลย นี่เราก็นำไปลงดินได้เลยนะเนี่ยมะม่วง ก็นำมาฝากกันนะครับตลาดต้นไม้สวนจตุจักรนะ บริเวณนะครับ ถนนกำแพงเพชร2ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงวันอังคารตอนเที่ยง ไปถึงวันพฤหัสนะครับช่วงเย็นๆ ก็สามารถจะ ไปกันได้นะครับ ไปดูต้นไม้ นำต้นไม้มาเพาะเลี้ยง ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ ราคาถูกมากๆเลย ที่ตลาดต้นไม้สวนจตุจักร นี่ครับมีร้านขายมีดนะ มีขายมีดนะมีพลั่วด้วยไหม นะครับ มีจอบมีอะไรมา ปลูกต้นไม้ ก็มีเยอะนะครับ มีมากมายนะ ดูกันจนตาลายนะ เป็นตลาดที่มีต้นไม้เยอะ จาก พ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่เป็นเกษตรกรถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับนำต้นไม้ตัวเองเพาะมาจำหน่าย ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ การเดินทางหรือข้อมูลบางอย่างเนี่ยผมจะ พิมพ์ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ